เอาคะแนนลบไปเลย แต่มือถือมันไม่มีตูดมันหายไปไหนวะ เทคโนโลยีนี้ก็ถือว่า <laughs> Product ใหม่นะครับ มันคือ Comica นะครับ เป็น professional audio equipment นะครับ เราต้องรีวิวเป็นจริงนะครับ เราไม่มานั่งเฮ้ยมันดีที่สุดในโลกไม่ได้ เราต้องลอง test กันนะฮะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ อย่างแรกเป็นเคส Comica ถูกปะวะ Comica นะฮะ ครั้งแรกเข้ามาเป็นอย่างนี้เลยครับ ข้างในโอเคอยู่ยัง positive อยู่นะครับ feeling ของกล่องมันเนี่ย ผมรู้สึกเห็นครั้งแรกเห็นกล่องมันเนี่ย ผมนึกว่า เฮ้ย แม่งกันดั้มว่ะ มีความเป็นหุ่นยนต์มาก น้ำหนักเบามากสามร้อยกรัมได้ไหมสองร้อยกว่ากรัมมา ลองดูดิ มันคือ shotgun ที่แปลงร่างได้ผมไม่เหมือนหุ่นยนต์เลยว่ะ มันแปลงร่างอย่างนี้ได้นะครับอือฮึมันสามารถเอาข้างหนึ่งแบบนี้ ข้างหนึ่งแบบนี้ ข้างหนึ่งแบบนี้ อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วแต่เลยแล้วก็จะมีปุ่มปรับอยู่นะครับ เหมือนจะมีจอข้างหลังด้วย มีจอข้างหลัง มี dead cat ให้ด้วยนะฮะ แมวตายของผม เนื่องจากผมไม่ค่อยมีไมค์นะ เราไม่ได้บ้าเรื่องเสียงมาก ผมจะเทียบกับ Sony รุ่นนี้ครับ ตัวที่ผมใช้อยู่เป็นไมค์หัวกล้องของ Sony นะฮะ เป็นไมค์ shotgun ที่หมื่นกว่าบาท Dead cat เอาคะแนนลบไปเลย ใส่ยากเว้ยแทนที่จะใส่ง่ายๆ มันมีสองอย่างฮะ เขาทำมาใส่ยากหรือผมโง่อ่ะใส่ยากไปนิดนึงแต่ใส่เข้าครับ โอเค เป็นอย่างนี้ เหมือนอะไรวะ ใส่แล้วเหมือนอะไรอ่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าสวยเหรอหรือสายชาร์จก็เป็น ยู เอส บี-C นะครับ ยังดีนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมรู้สึกอย่างแรกถึงความเจ๋งก็คือว่ามันเหมือนเป็น shock absorbent เหมือนรองเท้าไนกี้ มันมีความแบบดึงดึงมีความแบบนุ่มนุ่มเหนียวเหนียวนะฮะ ยืดยืดได้อย่างนี้ เพื่อเวลาแบบเรากระแทกอะไรมันไม่พังดูสิฮะ เดินเดินถ่ายอะไรเงี้ย อืมอันนี้ดีนะ เปิดขึ้นมา มันมีสายให้สองแบบนะครับ สายที่ใช้กับมือถือได้นี่ มือถือจะมีสามเส้นดำๆอย่างนี้นะ ของกล้องจะเป็นสองเส้นเห็นไหมฮะ แต่มือถือมันไม่มีตัวตูดและตูดมันหายไปไหนวะเลิกใช้ตัวแจ็คแบบนี้มาประมาณชาติหนึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาก่อน แต่ที่จะ test test กับกล้องให้ดีกว่า หลักๆที่เขาพยายามจะขายคือมีโหมดไปข้างหน้าอย่างนี้ โหมดแบบ สามสิบ stereo mode เก้าสิบ stereo mode กลับได้กว้างขึ้น แล้วก็แบบมี bi directional mode เลยหน้าหลังนะฮะ คือเป็น สี่ แบบที่เขาแนะนำให้เราใช้กันนะครับ
Three, two, one, go!
สวัสดีครับ นี่คือการ test เสียงนะครับ อันนี้คือไมค์ของกล้องของ Sony นะครับ น้ำแร่มองเฟลอนะครับ มีโพแทสเซียม โซเดียม แคลเซียม ซัลเฟต ฟลูออไรด์แมกนีเซียม ซิงค์ คาร์บอเนต The Water of Life นี่ tie-in ดีมากเลยนะ ต่อไปจะใช้ไมค์อันนี้นะ Comica Low cut on แล้วก็ สามสิบ Stereo Mode นะฮะ ก็ Low cut on นะครับ ดูเสียงกวนมีไหมเนี่ย เสียงแอร์หึ่งๆ อยู่นะ มีโพแทสเซียม แคลเซียม โซเดียม ซัลเฟต ฟลูออไรด์แมกนีเซียม ซิงค์ ไบคาร์บอเนต มีโพแทสเซียม โซเดียม แคลเซียม มีโพแทสเซียม แคลเซียม โซเดียม ซัลเฟต มีโพแทสเซียม โซเดียม แคลเซียม มีโพแทสเซียม แคลเซียม โซเดียม ซัลเฟต นะฮะ เคลียร์ขึ้นหรือเปล่าเวลาปรับถูกต้องนะฮะ มันก็ simple ทีเดียวนะฮะ นี่นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเป็นเส้นตรงคือเป็นแบบ low cut off กดทีนึงปุ๊บ มันเป็น low cut on low cut off low cut on เวลาเราปรับไมค์เนี่ย เห็นไหมเราปรับโหมด เก้าสิบ นี่โหมด T โหมด M mono stereo โอเคนะ ตรงนี้บอกว่ามันหล่อทีเดียวแหละ กดค้างปิดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ดึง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  ต่อโทรศัพท์ก็นี่ไม่ยากฮะเห็นมี headphone jack ใช้ได้กับโทรศัพท์นะฮะ ก็แบบนี้ไปเลย นี่นะครับ เนื่องจากมือถือ iPhone ผมมันหาไอตัวแจ็คไม่เจอละเลยยืมของน้องหัวเว่ยมานะ นอกจากต้อง test ตัวนี้นะครับ ต้องลอง test อันนี้ไมค์หัวกล้องนะครับ test ไมค์หัวกล้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ปรับเป็นสเตอริโอและ low cut นะครับ นี่นะครับ เสียงจาก Comica นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ test ไมค์หัวกล้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่างกันไหมอ่ะสเตอริโอและ low cut นะครับชัดเลยเห็นปะเสียงจาก Comica นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่างกันไหมอ่ะ ระยะไกลขึ้นนิดนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับถ่ายจาก Comica นะครับ ต่างไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงดีกว่าเปล่า ก็ช่วยขึ้นมากนะครับ สังเกตตั้งแต่คลิปมือถือนะ เสียงเคลียร์กว่าเยอะนะครับ แต่คือว่ามันยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพของไอตัว Comica เพราะว่าไปอยู่ในที่ที่มันมี noise เยอะๆไอ low cut filter เนี่ย low cut เนี่ยมันจะช่วยตัดไปมาก แล้วก็ใส่พวก dead cat อีกนะ การลงการลม ถ้าคุณไปชายหาดใช้มือถือถ่ายนะ ตอนนี้นะคะจุ๊กแจงอยู่ที่ท แต่พอมีตัวเนี้ยมันทำให้แบบกันเสียงแล้วมันเสียงคมมาก สรุปง่ายๆครับตัวนี้ก็คือค่อนข้างโอเคตอบโจทย์นะ Sony ผมก็คงใช้ตัวตัวนี้แหละ เพราะของ Sony มีอยู่ แต่ถ้าเป็นของตัวอื่นกล้องผมตัวอื่นทั้งหมดเนี่ย ตัวนี้ครับ number one ในดวงใจเลย เพราะมันมี multi mode นะฮะสวิตช์ได้ มีจอที่ชัดเจนเห็นประมวลผลนะ Sony ยังไม่มีจออ่ะ Sony ยังเป็นแบบแต่มันไม่ต้องชาร์จไง Sony ใช้ไฟกล้องอันเนี้ยต้องชาร์จต่างหากมีสาย ยู เอส บี ซี ให้นะครับ แล้วก็เป็น stepless ปรับเสียงขึ้นเนี่ย มันปรับได้เลย มันไม่ต้องมากิ๊กๆหรือแบบมันคือหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ on the fly ยู เอส บี เนี่ยไม่ใช่แค่ชาร์จแบบเดียวอัปเกรดได้ด้วย ผมว่าตรงนี้ถ้ามีเฟิร์มแวร์ใหม่ๆก็อัปเกรดได้นะครับ ดี ข้อดีที่สุดเลยก็คือใช้กับมือถือได้แล้วก็ใช้กับกล้องได้ ก็มีประโยชน์ทีเดียวนะ คือชอบที่มันใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะ ผมชอบดี Traxshot My one My two โอเค ชื่อ Traxshot เจ๋งเป้งอ่ะ การออกแบบนะครับ ผมให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คุณภาพเสียงผมให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะฮะ การที่ shock absorbance ผมชอบผมให้เก้านะครับ การที่มันสามารถใช้ versatility ใช้ได้หลากหลายเนี่ย ผมให้ เก้า เหมือนกัน และเมนูของมันข้างหลังเนี่ย การดีไซน์ออกแบบความใช้ง่ายนะ ผมให้ เก้า เหมือนกัน โอเคทีเดียวสำหรับไมค์ราคานี้นะ อย่าไปเปรียบเทียบกับไมค์สองสามหมื่นนะ ไมค์ราคา สี่ห้าพันเนี่ยผมว่าโอเคทีเดียว เจ๋งว่ะ ก็เหมาะคนที่มีกล้อง <laughs> ซื้อใช้กับมือถือไม่คุ้มครับ หลักๆก็ใช้กับกล้องแหละ ที่มีมือถือมันก็ใช้ได้ด้วย มันก็รู้ว่ามันมี option ตรงนี้นะฮะ ก็ใหม่สุดเทคโนโลยีนี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะ Comica ตัวแรกที่ผมเคยใช้ ซึ่งผมก็ว่ามันโอเคทีเดียวแหละ ชอบทีเดียวครับ
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ F I S O Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้
ดูมันไม่ได้อยากโชว์แค่อยากแชร์ให้เข้าใจ